อะไรอีกดีนะอู้ของรางวัลเยอะจังเลยนะฮะ gift voucher ไปแล้วนี่มี gift voucher จาก Body Glove อีก500 บาทตั้ง9ใบนี่ก็น่าสนใจนะอันนี้อ่ะ
อ่า
gift voucher มากันเลยฮะ gift voucher Body Glove
9 ใบ
Gift voucher Body Glove โซเฟียว่าโซเฟียจะไปซื้อ Body Glove เนี่ยดัง มันใส่แล้วสบายจริงๆ <laughs> คุณแม่มีสาขาที่ไหนบ้างนะฮะ มีทุกที่เลยใช่ไหมฮะคุณแม่ฮะเดี๋ยวรบกวนคุณแม่ถอดแหวนเพชรนาฬิกาสร้อยแล้วก็ทุกอย่างที่คุณแม่ใส่มานะฮะใส่ซองให้ผมด้วย
อันนี้มันมิจฉาชีพหรือว่า สนใจไปลง The Harbor ได้นะครับ ที่เชียงใหม่
น่ารักมาก เอาช่วยพี่ขายหน่อยนะ
เออครับ
อ่ะตอนนี้นะฮะของรางวัลจาก Body Glove นะครับเป็น Gift Voucher มูลค่า500 บาท9ใบนะครับก็ไปซื้อกันได้เลยนะครับแทนเงินสดนะ ตอนนี้กติกาขอ5คนแรกก่อน วันนี้ใครที่ ใส่ เสื้อ หรือมีอุปกรณ์ที่
ใครที่ไม่ใส่เสื้อก็แย่แล้วล่ะพี่
อาจจะรู้แล้ว
อ่ะรวมอุปกรณ์ด้วย
อุปกรณ์ด้วยทุกอย่าง เห็นไหม ขออ่านนิดหนึ่ง กระแอมกระแอม กระแอม Body Girl สำเนียงอุบาทมาก
ได้
Body Glove นะฮะ
อ่า
มีตัว B O D Y พูดไปก็อายเอง
ไหนไหนจะพูดแล้วเอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุด
G L O V E ดังนั้นเนี่ยใครที่ขึ้นต้นใครมีเอา
อ่า
B ง่ายๆแหละใครมีตัว B อยู่ในเสื้อผ้าร่างกายต่างหู เข็มกัดชุดชั้นใน อะไรอย่างเงี้ยมีตัว B
ตัว B อะไรก็ได้ BB ได้ไหมมี
มา
BB ได้ไหม
BB ครีมเอาเป็นตัว BB ก็ให้ตัว B เธอฉลาดมากจ้ะแม่ตุ๊กกี้ มาเลยเธอเนี่ยมาตุ๊กกี้มา เว้ยตาย
คุณนายโฮคุณนายโฮ
นะเอาคุณนายโฮ
ทรงผมนี้ต้องคุณนายโฮเวอร์ชันไหนก็ไม่รู้นะ
เป็นคุณนายโฮที่สลักจร
เอิอ
งๆโอ้ไม่ได้ตกใจนึกว่าพี่โอปอมา <laughs> พี่โอปอครับพี่หมอโอ๊คสบายดีไหมฮะ
สบายดี
สบายดีนะฮะพี่โอปออยู่ตรงนี้ฮะตอนนี้ข
บีอ่ะมาแล้วหนึ่ง
อ5 คนครับ
เขาเรียกว่า
5คนจะมา5 คน
ความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศ
B ครับ B ครับมีไหนครับ
อ่า
ไม่มีกันเลยเหรอ ไม่มีตัว B ในร่างกายเลยเหรอฮะ
นู่นครับใครชี้อะไรครับชี้อะไรใคร
ใครมีตัว B บ้าง อย่างเช่นเอา B กับ G ก็ได้ G อ่ะ G ด้วย G Body Growth นะฮะ B กับ G มีไหมครับมีตัว B กับตัว G
จีสติงไม่เอานะครับ
มันไม่ใช่ตัวหนังสือ
อ๋อเหรอ
มีไหมฮะ B กับ G ครับมีไหมครับ
เอาให้หมดทุกตัวเลยมะ
เอา ใครมี B มี O มี D มี Y มี G L O V E มาเลยฮะมาเลยครับมาเลยครับ5คนนะ
อ่า ผมว่าคงลุกมากันหมดอ่ะพี่
เยอะเหลือเกินฉันเยอะเยอะเยอะ
มันต้องมีสักตัวแหละใน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ย อันนี้กี่ตัวเนี่ย อันนี้มากี่ตัวเนี่ย
โห
พี่จะใช้สายตาอย่างนั้น
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ฮะ
มีต้นคริสต์มาสมีกวางเรนเดียร์แล้วซานตาคลอสไปไหนวะเฮ้ย
อะไรครับ
พักผ่อนอยู่นะฮะมานะฮะอันนี้ก็ดูแต่งตัวสับสนในตัวเองพอสมควรนะฮะตอนจะเป็นนักมวยนะ
อันนี้มารับรางวัลใช่ไหมไม่ปรากฏชุดแฟนซีใช่ไหมเนี่ย
1 2 3 4 5 6นะฮะ6คนแล้วนะครับ
เกินเปล่าเกินเปล่า
อ่ะไม่เป็นไรเกินก็เกินนะฮะเพราะมีบัตรเยอะนี่เขาน่ารักแจกให้ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะ
อ่าฮะ
เอางี้ให้รางวัลใหญ่1รางวัลเป็น สายรัดข้อมือ มูลค่า79 บาทอีก1ชิ้นมาเร็วเข้า
มันใหญ่ตรงไหนเนี่ย
อย่างน้อยมันก็ใหญ่กว่าชาวบ้านอ่ะเพราะทุกคนได้
อ่ะ
gift voucher กันหมดก็ได้สายรัดข้อมือ79 บาทไปอีกอันหนึ่ง ก็ได้เยอะสุดโอเคนะฮะ
ให้หนึ่งอันใช่ไหม
พอแล้ว
โอเคหนึ่งอัน
เปลืองนะฮะ อ่ะกติกามีอยู่ว่า สำหรับผู้ที่มีน้ำหนัก
โอ้โหยไม่ให้ไปเลยดีกว่าพูดอย่างนี้
ผู้ที่มีน้ำหนัก เท่าไหร่ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าลำเอียงแล้วมองด้วยสายตาเอางี้นะฮะพี่ต้
ครับ
นตอนนี้เนี่ยพี่ต้นอายุเท่าไหร่ครับ
25ครับ
25มั่นใจเหรอครับ
พรุ่งนี้ครับ
เฮ้ยไม่มั่นใจเหรอฮะว่าอายุ 25 หน้าตายัง18อยู่เลยนะ
25 แล้วครับ ว้าย
เหมือนพี่เลยนะ
ขอบคุณครับ
ว้า พี่ขายว่า18หรือ 30
อะไรนะพี่ขายว่าอะไรนะ มันอยู่ที่ใจ อายุมันอยู่ที่ใจ เออ
25ดังนั้นวันนี้ผู้ที่ชนะของเรา จะต้องเป็นผู้ที่ไล่เลขแล้ว ต้อง ไม่เจอ25ดังนั้นก็ไล่ได้คนละไม่เกิน3เลขอย่างเช่น
แหมเล่นอย่างกับเป็นรางวัลใหญ่เลยนะแค่ที่รับข้อมือ
มันยากๆเขาไว้
อ๋อเหรอโอเคโอเค
นะฮะใช้สมองนะฮะต้องใช้สมองนะฮะพร้อมนะฮะ
ต้องนับไม่เกินห้ามเกินสองห้ามเกินสองใช่ไหม
ห้ามเกิน3เลข
ห้ามเกินสามเลข
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 16 7 8 9 20 25ไม่ได้อย่างเงี้ยนะอ่ะพร้อมไป
ไม่ได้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 เกินอันนั้นเกิน อ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18
เอาละเริ่มละตึกตัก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 
20 21 22
เอาละเอาละ
23 24
<laughs> ไม่ให้โอกาสนักมวยของเราเลย นักมวยค่าเชือกของเราเนี่ย
ไปเถิดทั้งคู่
ฮะ
ไปสู่ประตูโอ้โหดู
พอดีเลย
ชีโพสรอเลยเว้ย
พอดีเลย ขาดสายรัดเอาไว้ชกมวย
อ่ะ
อ่า
อาศัยฮะ
โอ้ยพี่จังเนาะหัวเราะมีความสุขมากเลยอ่ะฮะ
เอาให้สายรัดไปด้วยให้สายรัดไปด้วยอ่ะ
เป็นคนเอามาเองด้วย
เป็นคนเอามาเองเหรอ
เป็นคนบริจาคด้วย
เป็นคน บริจาคหรือโอ้ยตายละเอาเป็นเจ้าของ
คนที่บริจาคต้องใส่เป็นตัวอย่างให้
ใส่ใส่เธอใส่ไป
คนที่ได้รับก่อน
ใส่เลยฮะ ใส่ให้พี่ต้นใส่ให้เลยนะเนี่ย โอเค gift voucher ไม่ต้องให้นะฮะ
นี่ครับพรีเซนเตอร์ของเรานะครับผม
โอเคขอเสียงปรบมือด้วย
ขอบคุณครับ
ไม่เอา500 ล่ะ
เอาไม่เอา voucher ด้วย voucher ด้วย ได้ด้วยครับ พี่เขาบอกอะไรนะไปเหอะกลับบ้านละ
มีพายกระซิบว่าให้อีก15นาที
อ๋อโอเค
อีก10 นาทีอีก10นาทีจะกินข้าวกันโอเครับเลยฮะเหล็กแล้วครับ
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปฮะที่เหลือนะครับ แจกเลยครับใจดีอารมณ์เสียนะฮะ <laughs> รอเล่นคือจริงๆแล้วเนี่ยคนที่แพ้ก็ได้สายรัดไปนั่นแหละที่เหลือแจกคนละ500 บา
แจกเลยแจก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 
ท พี่ต้นแจกนะฮะ
อันนี้เป็นซองผ้าป่านะครับวัด
เดี๋ยวขออีก2เกมแล้วกันก่อนที่เราไปกินข้าวนะพี่จันเนาะเราจะเป็นสไตล์บุฟเฟ่ต์ใช่ไหมข้างนอก ท้องผมก็ร้องแล้วนะเนี่ยอยากจะกินข้าวเมื่อกี้เห็นอาหารน่ากินเยอะเหลือเกินนะครับต่อไปแจกอีกเป็นในส่วนของ Gift Voucher นะครับ 1,000 บาทอีก1รางวัลขอ 1,000 บาทด้วยฮะ 1,000 บาทแล้วก็เหลือ500 บาทอีก4รางวัลมา มาเลย นะฮะอย่างรวดเร็วรวดเร็วรวดเร็วสุดท้ายนี่ฮะนี่ฮะ
ครับ
ฮะให้พี่เลยเหรอ
ครับขอบคุณครับ
มาฮะ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
1,000 บาท 1,000 บาทนะฮะ
1,000 บาทเก็บไว้เดี๋ยวมีเกมเล่นละคิดออกแล้วว่าจะเอาอะไร
เก็บไว้ 1 2 3
3
3เล่นอีก2เกมนะฮะก่อนที่เราไปกินข้าวกันนะ
ต้องรีบใช่ไหมต้องรีบกินข้าวใช่ไหมหิวกันแล้วใช่ไหม
ใช่หิวไหมฮะ หิวเนาะผมก็หิวอ่ะโอ
หิว เอามาเลยครับ3ท่านครับใครที่มาหน้าเวทีเร็วที่สุด3ท่านแรกครับ
้
เอาไหมครับไม่เอาครับไม่เอาเอาแล้วครับตากล้องระวังทิ้งกล้องนะตอนนี้นะมาเลย
หั
เพื่อเงิน 500 ยอมหน้าขมำมาเลย 2 ท่านละ 1 ท่านครับ
วนำมาก่อนเลยฮะหัวมุดมาก่อนเลย 2 ละ
gift voucher 500ครับ
โอ้ยตายละ
มาไหมมาไหมเอาแล้วครับมาแล้วนี่
ดูฉันเชื่อว่าทุกคนยัง
ดูไฮโซนะไม่เอานะ500แต่รอ 1,000
ทุกคนบอกเดี๋ยวกันฉันรอ1,000อะไรเงี้ยนะฮะ
มา เอาละ จริงๆเราหลอกเขามานะเรายังไม่แจกเขานะ
ยังไม่แจกนะฮะเอางี้
ผมแค่อยากจะรู้ว่าคนโลภเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
เดี๋ยวนิดหนึ่งนะฮะ
ฮะล้อเล่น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 
ดูสิ หน้าไม่ค่อยมียางเท่าไหร่เลย ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะล้อเล่นครับ
เอาง่ายๆให้โอวันน้อยออก
โอ้เอางี้เลยเหรอ
ให้โอวันน้อยออกกัน
โอเคโอวาน้อยออก
นะ
นี่ เขาโอวาน้อยออกหล่อนกันไกลค่ะ
อันนี้พูดเลยเป็นการสื่อสารที่เข้าใจลำบากเหรอโอนไม่ออก กับเป่ายิงฉุบมันใกล้เคียงกันใช่ไหม
คุณพี่
ฮะ
คุณพี่ฮะคุณพี่จบที่ไหนมา
ขอใบแปะกล้วยเพิ่มด้วย
ใช่ว่ารุ่นนี้แบบก็ช่วยไม่ได้เอาไฟฟ้าชาร์จเลยดีกว่า น่าจะดีนะฮะเอาไปโอวาน้อยออกเข้าใจไหมฮะโอวาน้อยออกนะ
โอนไม่ออกนะ
ไม่มีกรรไกรค้อนกระดาษนะ
ไม่มีนางเงือกน้องนางเงือกน้อยไม่มีนะ
โอวาน้อยออกนะ เข้าใจคำว่าโอวาน้อยออกไหมฮะ
มีแค่คว่ำกับหงายนะ
understand แล้วจะต้องให้แปลเป็นภาษาจริงอ่ะ
โอเค
แล้วให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะฮะโอเคโอวาน้อย นี่เขาน้อยกันอย่างนี้นะ เจ๊ ไม่เข้าใจเขาเลย
ปล่อยเขา
โอเค
เป็น character ของเขา
อย่างงี้เขาตะกี้พี่
แต่จุดจบเหมือนกัน
โอวาน้อยเอางี้
อันนี้มันเล่นนางเงือกน้อยหรือเล่นอะไรกันเนี่ย ฮะ
คนที่ออกนี่คือได้น้อยใช่ไหมอ๋อโอเคหรือว่าคนที่ออก
ใครก็ได้ที่ออกมาใครก็ได้ที่ออกมา
อ๋อ โอวาน้อยไม่ปรุงแล้วนะ โอพร้อมนะคุณพี่ คุณพี่เข้าใจแล้วนะเนี่ย
มือเขาเหน็บกินแล้วล่ะ
โอวาน้อยออก
มายัง
มาแล้ว
มาแล้ว
ขอเสียงปรบมือ
เชิญครับ
แจกเลยนะฮะ อีกสองคนเอาสองคนโอวาน้อยออกเลยโอวาน้อย
ที่เหลือ เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
จะน้อยออกกันยังไงเขายังงงกันอยู่
เป่ายิงฉุบ
อ่ะเป่ายิงฉุบนี่เขาบอกให้เป่ายิงฉุบไม่ใช่โอวาน้อยออก
เขาเป่ายิงฉุบแล้ว
ไม่ฉลาดล่ะโอวาน้อยออกทำไมล่ะ
เขากระดาษเขาออกกระดาษ
อ๋อกระดาษเหรออ๋อ
แต่ว่าเมื่อย
คือจริงๆฉันโง่นี่เองนะฮะ
ผู้ชนะขอเพิ่มสายรัดข้อมือด้วยอีกหนึ่งอัน
ใส่แล้วข้อมือฮะใส่แล้วข้อมือ นี่อ่ะเอาไปกินนะฮะแก้หิวนะฮะ
มีละ
<laughs> น่ารักมากอากุมารทองของเรานะฮะ ขอเสียงปรบมือ
ยังเหลืออีกหนึ่งยังเหลืออีกหนึ่งผู้แพ้ขอกระดาษทิชชู่อีกหนึ่งแผ่นครับผม
ทิชชู่ฮะ
เอามาซับน้ำตาความพ่ายแพ้
มา
เอาแผ่นเดียวแผ่นเดียวไม่เอาทั้งกล่อง
ให้กล่องเลยแผ่นเดียวละ นะฮะ ซับเลยซับเลย ขอบคุณมากนะฮะ
คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง ล้อเล่นนะจ๊ะ
เข้าเพลงตลอดเหมาะแล้วกับการเป็นศิลปินนะ
1,000 1,000 มาละ
อ๋อเหรอ
1,000 ละรางวัลใหญ่สุด
เอาเมื่อกี้ไม่ได้แจก 1,000แล้ว
ยัง
อ๋อเหรอ อ่ะ